คราวนี้เราก็มาสมมุติ ว่าภายใน ร่างกายของเรานะ ปราศจากอวัยวะ สมมุติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้เป็นที่โล่งๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส สมมุติให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายๆ ท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส คราวนี้เราก็นึกถึงคำสอน ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ที่ท่านสรุปคำสอนธรรมปฏิบัติเอาไว้ว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ เราจะเห็นได้ว่า ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่ง ถึงจุดหมายปลายทางนั้น ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย หยุดอย่างเดียวเท่านั้นแหละ หยุดอย่างเดียว คือ เอาใจที่แวบไปแวบมานั่นน่ะ มาหยุดนิ่งๆอยู่ในศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้แหละเรียกว่าฐานที่เจ็ด ให้เอาใจ ที่แวบไปแวบมา คิดไปในเรื่องราวต่างๆนะ มาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด โดยมี เครื่องหมายที่ใสสะอาด บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิ กลมรอบตัว โตเท่ากับแก้วตาของเรา คือประมาณปลายนิ้วก้อย หรือปลายนิ้วนางนิ้วกลางเป็นต้น ให้เครื่องหมายนี้นะเป็นหลัก ที่ยึดที่เกาะของใจเรา ใจจะได้ไม่ซัดสายไปคิดเรื่องอื่น เรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่อง ครอบครัวเป็นต้น ใจจะได้มาอยู่ในตัว ซึ่งเป็นที่ตั้งดังเดิมของใจอย่างถาวร ใจจะได้กลับมาหยุดมานิ่ง เพราะหยุดนี่แหละจะเป็นตัวสำเร็จ ทำให้เราสมปรารถนาในทุกสิ่ง สิ่งที่เราปรารถนานั้นน่ะ คือความสุขที่แท้จริง เราอยากจะเจอความสุขที่แท้จริง ไม่ว่าเราจะปรารถนาอะไรก็ตาม ในเบื้องต้นอาจจะหลากหลาย แต่ตอนปลายนั้นน่ะต้องการความสุขที่แท้จริง อยากได้ที่ อยากได้บ้าน อยากได้ครอบครัวที่อบอุ่น อยากได้รถ ได้ยวดยานพาหนะ อยากได้แหวน ได้สร้อย ได้เครื่องประดับ อยากได้เงินได้ทอง อยากได้ยศ อยากได้ตำแหน่ง อยากมีอำนาจวาสนา อยากมีบริวาร มีพวกพ้อง นี่คือเบื้องต้น ที่เราอยากมี อยากได้ อยากเป็น แต่ตอนสุดท้ายไอ้ที่อยากอย่างนี้ก็เพราะว่า อยาก สะสมอยากแล้วเราไม่มีความสุข คืออยากได้ความสุข โดยผ่านคนสัตว์สิ่งของเป็นต้น ตอนสุดท้ายคือต้องการความสุขนั่นเอง อยากมีเงินก็เพราะอยากจะมีความสุข คิดว่ามีเงินแล้วเนี่ยซื้อความสุขได้ อยากได้ยศได้ตำแหน่งคิดว่ามีแล้วเนี่ย จะทำให้เรามีความสุข เห็นไหมจ๊ะ ความสุขคือสุดยอดแห่งความปรารถนาของ สรรพสัตว์นะ ไม่ใช่เฉพาะมนุษย์ สัตว์เนี่ยกินก็อยากกินอยากมีความสุข มีคู่ก็อยากจะมี อยากมีความสุข แม้จะเจ็บจะป่วยก็อยากจะป่วยอย่างมีความสุข ตายก็อยากตายอย่างมีความสุข ตายไปแล้วเนี่ย ก็อยากจะไปอยู่ในที่ที่มีความสุข สุขทั้งนั้นเลย คือสุดยอดแห่งความปรารถนา ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย สุขที่แท้จริงเนี่ยมนุษย์ยังไม่เคยเจอ เจอแต่ สุข กำมะลอนะยังเป็นของเทียมอยู่ แต่สุขที่แท้จริงนี่แหละอยู่ที่หยุดกับนิ่ง อารมณ์ประชุมตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นหยุดเป็นตัวสำเร็จ ทำให้เรา สมหวังดังใจในทุกสิ่ง พอถึงแล้วเนี่ยหยุดได้แล้วเนี่ย ไอ้ความปรารถนาอะไรต่างๆก็ลดน้อยถอยลงไป พอเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ไม่อยากได้อะไรเลย อยากจะเรียนรู้ ความจริงของชีวิต ของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย อยากหลุดอยากพ้นจากกิเลสจากอาสวะ อยากไปนิพพาน อยากไปสู่ที่สุดแห่งธรรม มันจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นหยุดนี่แหละเป็นตัวสำเร็จตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ ถ้าเราจับหลักได้อย่างนี้นะ จะเห็นว่า มันไม่ยาก หรือยากพอสู้ ฝึกใจให้หยุดนิ่งอยู่ กับเนื้อกับตัว โดยเฉพาะที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้ใจมาหยุดมันนิ่งอยู่ที่ตรงนี้นะ ฝึกหยุดฝึกนิ่งประคองใจไป ด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยไปเลย ประคองไปสัมมาอรหังไป กี่สิบกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนครั้งก็ได้ ภาวนาไปก็ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใส อย่าให้เผลอ จากสองอย่างนี้นะจ๊ะ อย่าเผลอจากบริกรรมทั้งสอง ถ้าเผลอแล้วเนี่ยใจมันไม่หยุด แต่ถ้าไม่เผลอใจจะหยุด จะนิ่ง นิ่งอยู่ในกลางกาย พอใจหยุด ถูกส่วนเข้านะ มันก็จะทิ้งคำภาวนาไป จะตกศูนย์วุบลงไปเลย ไปฐานที่หก ซึ่งอยู่ระดับเดียวกับสะดือ ห่างจากฐานที่เจ็ดสองนิ้วมือ ก็ยกเอาดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์หยาบ ลอยขึ้นมา เป็นดวงที่ใส บริสุทธิ์ โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ สุกใส ทีเดียวนะจ๊ะ บังเกิดขึ้นที่ตรงนี้แหละตรงฐานที่เจ็ด ดวงนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ถ้าเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค พอได้ดวงนี้แล้ว ง่ายแล้ว การที่จะไปสู่ อายตนะนิพพานเนี่ยไปถูกแล้ว เพราะทางไปสู่นะมันมีทางเดียว เป็นทางสายกลางภายใน จะเริ่มต้นจากกลางดวงปฐมมรรคนั่นแหละ ทางเอกสายเดียว ไม่มีสองทาง เพราะว่ามีทางเดียวนี่แหละจึงเรียกว่ามันง่าย หรือ ยากพอสู้ นี่มันง่ายไหมจ๊ะ เพราะมันทางเดียวนะ ถ้ามีใครมาชี้เราบอกว่าไปทางนี้ทางเดียวเนี่ย แล้วมันจะไปผิดทางได้อย่างไร พอไปทางนั้นปลายทาง ก็คือ จุดหมายที่เราต้องการ นี่ ไม่มีใครชี้ใครแนะอย่างนี้ นอกจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชี้หนทางสายกลาง แต่มาชี้ชัด ชัดเจนขึ้น ในยุคของเราก็คือ พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนี่แหละ เพราะฉะนั้นได้ดวงใสแล้วก็ง่ายแล้วล่ะ ไม่มีผิดทาง เพราะทางเอกมีสายเดียว อยู่กลางดวง นี่ ท่านบอกหมดเลย ว่าหยุดถูกส่วนตกศูนย์ปฐมมรรคเกิด ไปสู่ อายตนะนิพพาน ในเส้นทางสายกลาง ซึ่งอยู่กลางดวงปฐมมรรค เห็นไหมจ้าว่ามันง่ายละ ใจก็จะนิ่งแน่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็พอถูกส่วนเข้าเดี๋ยวก็จะเข้าถึง สิ่งที่มีอยู่ในตัว ซึ่งไม่ได้ไปปรุงแต่งเลย มีมาก่อนการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซะอีก เมื่อท่านบังเกิดขึ้นท่านก็ไปค้นพบ พบแล้วก็เอามาเปิดเผย เอามาชี้แจงเอามาสั่งสอน ว่า เป็นอย่างนี้อยู่ภายใน เพราะฉะนั้นพอเข้ากลางปฐมมรรคได้ จะเจอแต่ของจริงทั้งนั้นแหละ สิ่งที่อยู่นอกปฐมมรรคนั่นน่ะ ยังเป็นของเทียม ยังไม่ใช่ของแท้ ของกำมะลอของเทียม เพราะเป็นของเทียมเนี่ยท่านจึงไม่ให้ไปติด ไปยึดติดไปยึดมั่นถือมั่น ให้ปลดให้ปล่อยให้วางซะ เพราะถ้าหากว่าไปติดตรงนั้นแล้วแล้วก็ มันก็จะหมดเวลาของชีวิตไป แล้วก็จะไม่เจอในสิ่งที่ต้องการ ท่านถึงว่าอย่าไปติด สิ่งนั้นคือ สิ่งที่เราอาศัยเกี่ยวข้องกันชั่วคราว ตอนที่เป็นมนุษย์อยู่เท่านั้นแหละ จะเป็นคน จะเป็นสิ่งของ จะเป็นสัตว์ จะเป็นอะไรกันแล้วแต่ เกี่ยวข้อง พัวพันกัน เฉพาะตอนเป็นมนุษย์ ตายแล้วก็แล้วกันไป แยกย้ายกระจายกระจายกันไป ถ้าเราไปติดมันก็หมดเวลาของชีวิต และสิ่งทั้งหมดเหล่านั้น ที่อยู่นอกปฐมมรรค ล้วนอยู่ในกฎเหล็กของไตรลักษณ์ คือเป็นสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะมันไม่คงที่ มันเปลี่ยนแปลงเนี่ย ถ้าเป็นคนก็ตั้งแต่ทารก มาเป็นเด็ก มาเป็นวัยรุ่น เป็นหนุ่ม เป็นสาว วัยกลางคนชรา แล้วก็ตาย มันเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆ จากสดใสมาเสื่อมโทรม มาทรุดโทรมกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมาให้ไปติด สิ่งของก็เหมือนกันน่ะ มันเดินทางไปสู่จุดสลายทั้งนั้น เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไป ไปลงไปอยู่ในถังขยะกันทั้งนั้นแหละ แล้วเดี๋ยวก็ลงไปอยู่ในดิน แล้วก็แยกย้ายกันไป จะเป็นเสื้อผ้าตึกรามบ้านช่อง ในที่สุดก็ไปสู่จุดสลายทั้งนั้น มันไม่คงที่ ไอ้ไม่คงที่นี่แหละ ขืนไปยึดมั่นถือมั่นแล้วมันจะทุกข์ ทุกข์กายทุกข์ใจ เพราะว่ามันไม่ใช่ของแท้นะ มันเป็นอนัตตานะ มัน ของเทียม มันยังไม่ใช่ของจริง นี่ของที่อยู่นอกปฐมมรรค เป็นอย่างนี้นะลูกนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงสอนว่าอย่าไป ยึดมั่นถือมั่นเอามันพอดีพอดีเนี่ย จะเกี่ยวข้องจะพัวพันอะไรเอาพอดี แค่เป็นเครื่องอาศัยแค่นั้น จะเป็นทรัพย์สินเงินทองอะไรก็ชั่วคราว เพราะฉะนั้นใช้มันให้เป็นอย่าตกไปเป็นทาสของมัน สิ่งที่จริงแท้อยู่ในกลางปฐมมรรคนี่แหละ อยู่ในตัวของเรา ไม่ได้อยู่นอกตัวเลย อยู่ตรงฐานที่เจ็ด พอหยุดนิ่งถูกส่วนเดี๋ยวก็เข้าถึง เข้าถึงปฐมมรรคหยุดกลางปฐมมรรคเดี๋ยวก็เข้าไปถึง ธรรมที่ละเอียดที่ปราณีตยิ่งขึ้น หยุด ถัดถัดไปจะใหญ่โตขึ้นไปเรื่อยๆมันเป็นหยุดที่ยิ่งใหญ่ที่นิ่งแน่น ไปเรื่อย ยิ่งกว้างขวางเนี่ยยิ่งขยาย ยิ่งขยายยิ่งโตใหญ่ มันจะโตใหญ่ทีเดียว ในสิ่งที่เราเห็นนั่นน่ะ ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่งโตใหญ่ขยายไปเรื่อยๆนี่แปลกอัศจรรย์ทีเดียว ถ้าไม่หยุดมันจะคับแคบ มันจะอึดอัดจะแคบแคบ แต่ถ้าหยุดได้แล้วขยาย หยุดสองขยายมากกว่าหยุดที่หนึ่ง หยุดสามหยุดสี่หยุดร้อยพันหมื่นแสนล้าน ยิ่งขยายโตใหญ่หนักยิ่งขึ้น ขยายไปถึงไหนก็เห็นไปถึงนั่นเห็นถึงไหนก็รู้ถึงนั่น มีสิ่งที่จะต้องเรียนรู้เนี่ยอีกเยอะ ที่เกิดจากใจหยุดนิ่ง ความรู้ที่เกิดจากใจหยุดนิ่งนะเป็นความรู้ที่แท้จริง เป็นของจริงๆทีเดียวแหละ ยิ่งรู้ใจก็ยิ่งบริสุทธิ์ ยิ่งรู้ยิ่งมีความสุข ยิ่งมีพลังใจในการสร้างความดี ยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะ หยุดกับนิ่งนี่สำคัญนะลูกนะ สำคัญมากๆทีเดียวแหละ เนี่ยเดี๋ยวก็จะเข้าเห็นกายในกาย กายมนุษย์ทิพย์พรหมรูปพรหมกายธรรม โคตภูโสดาสีตคานาคารหัต หยุดต่อไปก็เดี๋ยวก็จะเห็นกายธรรมในกายธรรม โตขึ้นไปเรื่อยๆ โตขึ้นไปเรื่อยๆเลยขยายไปเรื่อยๆใจก็ยังมีอานุภาพ มีความเป็นใหญ่อยู่ในตัว พึ่งตัวเองได้ แต่พอหยุดนิ่งแล้วจะยิ่งพึ่งตัวเองได้ จะรู้เลยว่าอะไรคือที่พึ่งและอะไรไม่ใช่ที่พึ่ง ถ้าหยุดนิ่งได้นะลูกนะ หยุดนิ่งได้รู้เลยว่าสิ่งไหนคือที่พึ่ง สิ่งไหนไม่ใช่ที่พึ่ง สิ่งไหนที่ควรระลึกถึง สิ่งไหนไม่ใช่สิ่งที่ควรระลึกถึง หยุดนิ่งได้แล้วถึงจะเข้าใจ ถ้าไม่หยุดไม่นิ่งแล้วก็ มันจะไขว้เขวนะจะเข้าใจผิด สิ่งที่ไม่ใช่ที่พึ่งก็จะเข้าใจว่าเป็นที่พึ่ง สิ่งที่ไม่ควรระลึกถึงเนี่ย ก็ไปคิดถึงทั้งวันทั้งคืนเลย จะกินจะนอนก็นึกถึงกันตลอดนั่นแหละ นั่นเพราะไม่ได้หยุดไม่ได้นิ่ง แต่ถ้าหากหยุดนิ่งรู้เลย เพราะว่าเห็นความแตกต่าง ความแตกต่างที่ เราเคยเห็นเราเคยรู้เราเคยเข้าใจนะ กับสิ่งใหม่ๆที่เกิดจากหยุดกับนิ่งเนี่ย มันมีข้อแตกต่างกันเหมือนฟ้ากับดินอย่างนั้นแหละ และถึงตอนนั้น ใจก็รู้ว่าควรจะเลือกอะไร ยิ่งเมื่อเข้าถึงกายธรรม เราจะพบว่าพระธรรมกายนี่แหละ เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของเรา เป็นพระเจ้าภายในที่สัมผัสได้ ให้คุณอย่างเดียว ไม่ให้โทษเลย มีแต่คุณอย่างเดียว ไม่มีให้โทษไม่มีให้ร้าย พระธรรมกายไม่มีอคติ เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าไปถึงแล้วเราจะรู้ ด้วยตัวของเราเองนี่แหละ พึ่งตัวเองได้ อยู่คนเดียวก็ไม่เหงาไม่เศร้าไม่ซึมเซ็ง ไม่เครียดไม่เบื่อไม่กลุ้ม จะเข้าถึงธรรมกายได้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องมีความรัก ที่จะเข้าถึง อย่างแรงกล้าอย่างหลงไหลทีเดียว เพราะว่า ท่านจะเป็นที่พึ่งกับเราอย่างแท้จริง ถ้าเรามีที่พึ่ง ที่แท้จริงได้ เดี๋ยวเราก็เป็นที่พึ่ง กับใครๆก็ได้ทั้งนั้นแหละ ใครเข้ามาใกล้เราเนี่ยเราก็เป็นที่พึ่งให้กับเขาได้ หยุดกันนิ่งเนี่ย ทำให้เกิดปัญญา ซึ่งจะแก้ไขปัญหาทั้งหลายได้ เพราะฉะนั้นใครมีปัญหาเนี่ยหลวงพ่อถึงแนะนำให้หยุดกันนิ่ง โดยดูตัวอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อ ท่านผจญมาร ไม่เห็นท่านทำอย่างอื่นเลย หยุดกันนิ่งอย่างเดียว และก็ระลึกนึกถึงบุญ บารมี ความดีที่ได้กระทำเอาไว้ นับภพนับชาติไม่ถ้วน พอนึกถึงบุญนึกถึงบารมีความดีที่ทำเอาไว้ใจมันก็ปลื้ม มีปิติ มีความเบิกบาน ความเบิกบานนั้นค่อยๆขจัดความหวั่นไหวให้หมดสิ้นไป ขจัดความฟุ้ง จิตมันก็ มั่นคงนะ แน่วแน่ ปัญญาก็เกิดขึ้น บุญก็ขยายพลึบห้อมล้อมตัวเลย พญามารก็แพ้ภัยไป ทำอะไรไม่ได้ เนี่ยหยุดแค่นิ่งอย่างเดียว นั่นคือต้นแบบของการ แก้ปัญหาทั้งหลายนั่นแหละ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็อย่างนั้น หยุดกันนิ่งนี่แหละ ไม่สู้ไม่หนี ทำความดีเลยไปโดยหยุดกันนิ่งอย่างนี้ ไม่ช้า สิ่งที่ เป็นปัญหาก็จะล่มสลายไป เหลือแต่ความสว่างไสว เมื่อมีคนเข้าใจผิดได้ คนเข้าใจถูกก็มีอยู่ แล้วความเข้าใจผิดมันไม่จีรังหรอก วันนี้เข้าใจผิดพรุ่งนี้เข้าใจถูกได้ หยุดนิ่งนี่จึงสำคัญมากนะลูกนะ ต้องฝึก ต้องทำให้มันได้ ให้มันมีให้มันเป็นขึ้นมาทีเดียว พึ่งได้ตลอดกาลไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ในสถานการณ์ใดๆ แม้ ตอนที่ จะต้องเจอมัจจุมารนะ มัจจุราชจะมองไม่เห็น พอถึงตอนนั้นน่ะเราตายก่อนตาย ถอดกายไปแล้ว ตายก่อนตายได้ ดังนั้นให้ ตั้งใจ ฝึกให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงพระธรรมกายกันให้ได้นะลูกนะ คืนนี้ก็เช่นเคย ใครเหนื่อย ใครง่วง ใครเพลีย ใครตั้งใจมากนั่งแล้วมันตึง ก็ปล่อยให้หลับลงไปในสมาธิในกลางกาย เมื่อยก็ขยับ ฟุ้งก็ลืมตา แล้วก็เริ่มต้นว่ากันใหม่ ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวคืนนี้ ทุกๆคนนะลูกนะ
ในยามค่ำคืนอันเป็นสิรินี้ ช่างเป็นค่ำคืนทรงคุณค่า อันช่วงวันเวลาที่ผ่านมาล้วนเป็นไปเพื่อการสร้างบารมี น่าปลื้มปิติที่ลูกๆทั้งหลาย ได้ดำเนินตามเยี่ยงอย่างบัณฑิตในกาลก่อน เพื่อสั่งสมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตนเอง วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้ลูกๆทุกคน ได้ทำในสิ่งที่บุคคลทั้งหลายในโลกยากจะกระทำได้ ดังนั้น ก่อนจะเอนกายพักผ่อน หลวงพ่อขอให้ลูกๆทุกคน น้อมรำลึกนึกถึงภาพอันน่าปลื้มใจ พร้อมกับทบทวนว่า วันนี้ที่ผ่านมา และวันพรุ่งนี้ ที่กำลังจะมาถึง เราได้เพิ่มพูนคุณธรรมให้เกิดขึ้นในตัวของเรามากมายเพียงใด เรามีความอดทน กอบด้วยจิตเมตตาและให้อภัยมากขึ้นเพียงใด เพราะภาพอันงดงามแห่งการสร้างความดี ที่ยากเกินกว่าคำบรรยายนี้ ล้วนเป็นบุญที่ทรงคุณค่าและมีพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ที่เกิดขึ้นแก่ตนเองและโลก ให้นึกน้อมอาราธนาบุญกุศลทั้งหลาย มาประมวลรวมกัน กลายเป็นดวงบุญอันสว่างโพลง ปรากฏณศูนย์กลางกาย เปล่งรัศมีแห่งความบริสุทธิ์ ยังความเย็นกายเย็นใจ แผ่ขยายออกไป ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีประมาณ ขอให้อานุภาพแห่งบุญกุศล กอบด้วยความเมตตาปรารถนาดี จงแผ่ไปยังบรรพบุรุษ ปิยชนทั้งหลาย แม้จะล่วงลับไปแล้ว หรือจะเป็นมารดาบิดา ญาติสนิทมิตรสหายที่ยังมีชีวิตอยู่ ตลอดจนมวลมนุษยชาติชาวโลก ให้มีแต่ความสุข มีความแช่มชื่นผ่องใส มีความหวังกำลังใจ ให้พ้นจากอุปสรรคและทุกโศกโรคภัย แม้จะเป็นบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งเหล่าสังเสตชะ ชลาภุชะ อัณฑชะ และโอปปาติกะ ต่างถือปฏิสนธิเกิดมา ล้วนเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ให้โลกและสรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นโลกแก้ว เป็นโลกแห่งสันติสุขที่แท้จริง ลูกๆทั้งหลาย หลับพักผ่อนให้สบายนะจ๊ะ พรุ่งนี้ เราจะตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น เพื่อเราจะได้สร้างบารมีกันต่อไป ด้วยพลานิสงส์แห่งการสั่งสมเมตตาบารมีนี้ จะส่งผลดลบันดาลให้ลูกๆทุกคน มีจิตอันบริสุทธิ์ผ่องใส มีองค์พระธรรมกาย สถิตอยู่ณศูนย์กลางกาย คอยปกป้องคุ้มครองรักษา ให้ประสบแต่ความสุข และความสำเร็จสมปรารถนา ในกุศลเจตนา ไปตลอดกาลนาน
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต